สนับสนุนโดย เราเข้าใจทุกปัญหาสายตา จะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญนะคะ
กลับเข้าสู่ตัวจริงสนามข่าวนะครับปัญหาอาชญากรรมมีให้เห็นต่อเนื่องในสังคมนะครับเมื่อไปดูสถิติเรื่องของการก่อเหตุอย่างคดีทางเพศเองเนี่ย
ค่ะ
ก็มีเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลขของผู้ที่ก่อเหตุแล้วพ้นโทษออกมาแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ว่าทางกระทรวงยุติธรรมเตรียมที่จะให้ผู้ต้องขังเหล่านี้แหละครับที่เพิ่งพ้นโทษออกมาติดกำไล อี เอ็ม เพื่อที่จะได้ติดตามพฤติกรรมคือติดไปเนี่ยเป็นอย่างต่ำอย่างน้อยเนี่ยสิบปีเลยนะครับ
อืมซึ่งเรื่องนี้ก็มีแง่มุมจากหลายภาคส่วนวิเคราะห์กันนะคะว่าเอ๊ะมันจะมีในเรื่องของการละเมิดสิทธิ์ของผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกมาหรือไม่กับอีกหนึ่งแง่มุมค่ะเพื่อเป็นการป้องกันอาชญากรรมที่อาจจะเกิดซ้ำโดยเฉพาะในคดีทางเพศคดีข่มขืนเพราะต้องยอมรับนะคะว่าเหยื่อที่ถูกกระทำมักจะมีปมในใจไปตลอดชีวิตลงสนามข่าวเรื่องนี้กับคุณโชติมาจันคงค่ะ
เดี๋ยวแวะไป ที่ห้องพี่แป๊บนึง อะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ขึ้นไป เรารู้จักเบื้องต้นแต่ว่าอาจจะไม่ได้สนิทมากแต่เนื่องจากว่าพื้นที่นั้นน่ะมันเปี่ยวและมืด เราก็ไม่กล้าอยู่ที่จะอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยเดินตามไปแต่เราไม่คิดแต่เราเดินตามห่างๆเท่านั้นเองใช่ค่ะแต่เดินตามห่างๆถามว่ามันรอดไหมก็ไม่รอด
ปมการล่วงละเมิดทางเพศนี้จะอยู่ในความทรงจำของผู้ถูกกระทำไปตลอดชีวิต
เอิญอยากให้พี่แพรมองเห็นภาพนะตั้งแต่วันที่เอิญโดนล่วงละเมิดทางเพศ เอิญหลอกตัวเองว่าสิ่งนั้นเป็นแค่ความฝันอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยเป็นเรื่องปกติของคนที่โดนล่วงละเมิดทางเพศก็คือมักจะ อาจจะเริ่มต้นด้วยการปฏิเสธความจริงแต่มันไม่จริงไง ทุกอย่างมันรู้สึกเว้ยแล้วสุดท้ายมันก็มาปรากฏในความฝันแล้วก็มันก็พัฒนานั่นแหละกลายเป็นอาการป่วยทางใจเอิญอยากให้พี่แพรมองเห็นภาพนะตั้งแต่วันที่เอิญโดนล่วงละเมิดทางเพศ
ปมการล่วงละเมิดทางเพศนี้จะอยู่ในความทรงจำของผู้ถูกกระทำไปตลอดชีวิต
เอิญหลอกตัวเองว่าสิ่งนั้นเป็นแค่ความฝันอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยเป็นเรื่องปกติของคนที่โดนล่วงละเมิดทางเพศก็คือมักจะ อาจจะเริ่มต้นด้วยการปฏิเสธความจริงแต่มันไม่จริงไง ทุกอย่างมันรู้สึกเว้ยแล้วสุดท้ายมันก็มาปรากฏในความฝันแล้วก็มันก็พัฒนานั่นแหละกลายเป็นอาการป่วยทางใจ
ตัวจริงสนามข่าวมีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับผู้ต้องขังคดีที่มีความผิดเกี่ยวกับเพศในเรือนจำบางขวาง ขณะที่พวกเขากำลังเข้าสู่กระบวนการประเมินความเสี่ยงในการกระทำความผิดซ้ำของผู้ต้องขังก่อนได้รับการปล่อยตัว
คือทะเลาะทะเลาะกับทะเลาะกับแฟนเนี่ยคือหมายความว่าทะเลาะแล้วแฟนแจ้งเพราะเพราะโกรธเราเพราะว่าหรือว่ามันเคยมีเหตุการณ์ที่ที่เขาต้องบอกว่าเราเป็นคนทำลูกเงี้ย
ทะเลาะกับแฟน ไม่ไม่ไม่ครับคือแล้วก็แฟนมาแถลงการให้ที่ศาล
อือฮึ
ว่าผมไม่ได้ทำ
อือฮึ
กับลูกสาวเนี่ยนะ
อือฮึ
มาแถลงการแต่คือศาลไม่ปักใจเชื่อ
อืม
กำแพงสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาปล่อยตัวออกมาหน้าเรือนจำถ้าเขาไม่มีเขาพลาดไปแล้วคนเรามันก็คือพลาดได้แหละ
เราสอบถามถึงกระบวนการจัดทำแบบประเมินความเสี่ยงกระทำผิดซ้ำของผู้ต้องขังก่อนได้รับการปล่อยตัวว่าจะสามารถวิเคราะห์วัดความเสี่ยงได้จริงหรือไม่
แต่มันสุดท้ายว่าสังคมจะให้โอกาส ซึ่งกระบวนการจำแนกลักษณะผู้ต้องขังเนี่ยตั้งแต่ในเรื่องของการรับตัวเข้ามาเราก็จะทำจำแนกเบื้องต้นนะครับ สอบถามประวัติความเป็นมาภูมิหลังการศึกษานะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับคดีนะครับ ตลอดจนความพร้อมเรื่องของครอบครัวนะครับสาเหตุการกระทำความผิด เพื่อที่จะจำแนกเขาไปสู่การปฏิบัติในเรือนจำอย่างถูกต้องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการควบคุมก็ดีนะครับในเรื่องของการพัฒนาพฤตินิสัยนะครับหรือตลอดในเรื่องของการเข้าโปรแกรมการแก้ไขฟื้นฟูการศึกษาการเข้าไปอยู่ในกองงานต่างๆนะครับจนสู่กระบวนการสุดท้ายเขาเรียกว่ากระบวนการเตรียมความก่อนปล่อย ก็จะมีการทำแบบประเมิน โอ เอ นะครับอย่างเมื่อกี้ที่ที่ได้เห็นกันแล้วนะครับก็จะเป็นกระบวนการสุดท้ายนะครับที่เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่เราสังเกตเห็นได้ว่าเพื่อป้องกันการทำความผิดซ้ำนะครับถ้าคนไหนมีความเสี่ยงในค่าคะแนนสูงเราก็จะไปทำโปรแกรมเข้มข้น
โทษเบาอ่ะ
สอดคล้องกับร่างพรบมาตรการป้องกันและการกระทำความผิดซ้ำในความผิดเกี่ยวกับเพศหรือที่ใช้ความรุนแรงหรือเรียกว่ากฎหมาย เจ ซอก เสนอให้ติดกำไลอิเล็กทรอนิกส์ อี เอ็ม ตามพฤติกรรมของผู้ต้องขังหลังพ้นโทษต่อได้ถึง สิบ ปี
เราต้องเข้าใจนิดนึงครับว่า หลายคนที่ออกมาก่อเหตุซ้ำเนี่ยก็คือล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่เคยต้องโทษมาแล้วทั้งสิ้น ก็เลยเกิดมาเป็นพระราชบัญญัติการกระทำความผิดซ้ำนะครับแต่เจตนาของเราเนี่ยนะครับเราก็จะมุ่งเน้นนะครับเฉพาะคนที่เป็นบุคคลสามกลุ่มหลัก กลุ่มที่หนึ่งคือ บุคคลที่กระทำความผิดที่เกี่ยวกับเรื่องของเพศ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการข่มขืนกระทำชำเราหรือข่มขืนเด็กหรือข่มขืนแล้วฆ่าอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยหรือการทำอนาจารก็ตามเนี่ย คนเหล่านี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มของกฎหมายที่ในพระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยจะต้องนำมาบังคับใช้ กลุ่มที่สองก็เป็นกลุ่มที่เกี่ยวกับพวกชีวิต หรือกลุ่มที่เกี่ยวกับพวกร่างกาย เช่นอะไรครับ ก็เรื่องของกรณีที่มีการ ฆ่าคนนะครับ ก่อเหตุแล้ว ออกจากคุก เข้าคุก ออกจากคุก แล้วก็มาก่อเหตุอีก กลุ่มเหล่านี้ก็จะถูกมอนิเตอร์ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนอีกกลุ่มที่สามก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเสรีภาพนะครับ ก็คือเช่น บางคนอาจจะถูกเรื่องของการ จับตัวไปเรียกค่าไถ่ นี่แหละครับก็เป็นคนที่ มักจะเป็นบุคคลที่ก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำอีก ก็จะใช้พระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยควบคุมด้วยการติด อี เอ็ม เขาต่อไปอีกเนี่ยอย่างน้อยมีระยะเวลาอีกไม่น้อยกว่าสิบปี
เด็กก็ไม่รู้สึกอะไรหรอกคิดว่าแบบเฮ้ยโอเคเฮ้ยนี่คือความรักของพ่อ
แม้ความสำคัญและเป้าหมายของมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำเป็นความพยายามอุดช่องโหว่ของกฎหมายในปัจจุบัน
ร่างกายโดยตรง ใช่ไหมมันไม่เหมือนกับ ลักทรัพย์ไปเพื่อที่จะเอาไป เยียวยาครอบครัวหรือเอามาซื้อของซื้อ iPhone
เพื่อให้มีกลไกเฝ้าระวังติดตามผู้กระทำความผิดภายหลังพ้นโทษต่อไปอีกระยะหนึ่ง
แต่ว่าเซ็กส์ เอ้ย ความผิดทางเพศเนี่ยมันคือตอบสนองกับกับความต้องการทางเพศของตัวเอง
แต่ในขณะที่นักอาชญาวิทยาและในมุมของผู้บังคับใช้กฎหมายมองว่าประเทศไทยควรมีการจัดทำทะเบียนประวัติอาชญากรผู้กระทำความผิดทางเพศแยกจากบัญชีปกติควบคู่กันไปให้เหมาะสมตามบริบทของสังคมไทย
ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเป็นประเทศแรกที่มีการนำเอาระบบการขึ้นทะเบียนผู้กระทำผิดทางเพศเนี่ยมาใช้คือสืบเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยมันมีเหตุการณ์ของเด็กชายจาคอบเวเทอริงนะครับ ซึ่งถูกฆ่าแล้วก็เมื่อมาดูทีหลังเนี่ยปรากฏว่า ผู้กระทำผิดเนี่ยเคยกระทำผิดมาแล้วแล้วก็มาก่อเหตุซ้ำอีกครั้งหนึ่งคือจริงๆแล้วถ้าจะนำมาใช้ในไทยเนี่ยมันก็ต้องศึกษาตัวบริบทของกฎหมายไทยของสังคมไทยเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศนะครับซึ่ง ถ้าจะเปรียบเทียบเนี่ยผมก็แนะนำให้เปรียบเทียบ อเมริกาอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศส ที่ในแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมี ความความเข้ม ในการขึ้นทะเบียนในการแจ้งเตือนต่อสาธารณชนเนี่ยแตกต่างกันไป นะครับอย่างอเมริกาเนี่ยก็จะให้ขึ้นทะเบียนทุกคนระยะเวลาในการขึ้นทะเบียนก็เป็นสิบห้าปียี่สิบห้าปีแล้วก็ตลอดชีพ แล้วก็มีการแจ้งเตือนให้กับประชาชนทราบว่าเมื่อคนนี้เข้ามาอยู่ในพื้นที่หรือเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย ก็จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนว่าเฮ้ยมี sex offender เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านนี้นะจากการทำงานแล้วก็ได้คุยกับเจ้าที่ของสหรัฐอเมริกานะครับ บอกว่าเขามองถึงความปลอดภัยของคนในสังคมของเหยื่อ มากกว่าการ คุ้มครองสิทธิผู้ต้องหาถามว่ามันไม่ใช่ว่าเราไม่คุ้มครองนะครับตามสิทธิผู้ต้องหาเนี่ยเราก็คุ้มครองเขาข้อมูลส่วนบุคคลเราก็คุ้มครองแต่ว่าเรานำมาใช้เท่าที่จำเป็นแล้วก็เราก็จะมีโทษถ้าเกิดมีการนำข้อมูลนั้นเนี่ยไปใช้อย่างไม่ถูกต้องหรือนำไปก่อให้เกิดความเสียหายต่อผู้ต้องหา
คือผมก็มองว่าถ้าเกิดจะทำเนี่ยมันมันคือกลไกกฎหมายมันต้องไปด้วยกับการกลไกในการเปลี่ยนวิธีคิดของคนกระทำเนี่ยต้องมีกลไกแบบนี้ไปด้วยสองต้องมีกลไกในการที่จะทำให้สังคมเนี่ยได้เรียนรู้ว่าเออการใช้อำนาจที่เหนือฝ่าอำนาจแบบนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิที่ขั้นรุนแรงซึ่งคนต้องปรับนั้นการปรับเนี่ยมันต้องปรับตั้งแต่ในครอบครัวใช่ไหมฮะจนถึงหลักสูตรซึ่งกระทรวงศึกษาเองก็ พยายามออกพูดเรื่องนี้แต่ก็พูดไม่จริงจังไม่ทำจริงๆอ่ะมันมันต้องช่วยกันหลายๆส่วน
ต้องหาที่มีการกระทำผิดซ้ำนี่คือมันมันต้องแก้
เราคงต้องย้อนกลับไปในในวัฏจักรของชีวิตของคนนะคะ ตั้งแต่สถาบันแรกของครอบครัว หรือแม้แต่การอบรม การได้รับการเลี้ยงดูที่ดี การเข้าใจเรื่องเพศ การให้เกียรติ การรู้จักเคารพเรื่องของสิทธิต่างๆ ในเรื่องของเนื้อตัวร่างกาย ทั้งเพศหญิงเพศชาย แอล จี บี ที คิว พลัส เขามีสิทธิ์ค่ะ เขามีสิทธิเสรีภาพ เพราะฉะนั้นเรื่องสิทธิ์ของความเป็นมนุษย์ทุกคนเนี่ย เราจะล่วงละเมิดเขาไม่ได้ ในบางครั้งเนี่ยสาเหตุของการกระทำเนี่ย ก็เป็นมายาคตินะคะ บอกว่าเหยื่อเนี่ย เอ่อ แต่งกายให้ยั่วยุ ยั่ว ยั่วยุอารมณ์เขา หรือมีคำพูดที่ยั่วยวน จริงๆแล้วอะ เรื่องของเพศเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุคคล เรื่องของการทำความเข้าใจ ไม่ใช่จะบอกว่าเป็นมายาคติเรื่องของเหยื่อยั่ว ยั่วยุเรานะคะ
ถ้าเกิดผ่านคณะรัฐมนตรีนะคะทางกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวเนี่ยเราก็คงประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็จะมาดูแต่ละมาตรการนะคะซึ่งมาปรับปรุงว่าเอออะไรที่จะมันสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมนะคะซึ่งคิดว่าเราคงได้ได้มีการหารือพูดคุยกันนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอะสิ่งที่คิดว่าทุกหน่วยงานหรือว่าไม่ว่าทุกภาคส่วนต้องร่วมกันก็คือการสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะกับสังคมนะคะให้เข้าใจในในประเด็นนี้นะคะแล้วก็ตั้งแต่ครอบครัวสถาบันการศึกษาในสังคมเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือถ้าประชาชนมีการตื่นตัวเรื่องนี้นะคะเป็นหูเป็นตาสามารถแจ้งเหตุหรือว่าเข้าใจนะคะว่าการที่ทำแบบนี้มันเป็นการบูลลี่เขานะคะเป็นการล่วงละเมิดทางเพศหรือว่าเป็นการคุกคามนะคะผู้ที่เขาอันเนี้ยมันก็จะได้เป็นพฤติกรรมที่สังคมอาจจะไม่ไม่ยอมรับนะคะ
รูปแบบพฤติกรรมการกระทำความผิดซ้ำของนายสมคิดพุ่มพวงฆาตกรต่อเนื่องที่ก่อคดีถึง หก ครั้งในช่วง สิบสี่ ปี ตั้งแต่ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คดีสมคิดเป็นหนึ่งในกรณีศึกษา เพื่อวางแผนแนวทางบังคับใช้กฎหมายอย่างเฉพาะเจาะจงกับผู้กระทำความผิดซ้ำในคดีทางเพศ ชีวิต ร่างกายและเสรีภาพ หรือความผิดลักษณะกระทำรุนแรงเพราะสมคิดมีรูปแบบฆาตกรรมเหมือนเดิมทุกครั้ง ด้วยการข่มขืนแล้วทรมานจนเสียชีวิต โฆษกศาลยุติธรรมให้ข้อมูลที่น่าสนใจกับตัวจริงสนามข่าวว่า
เพราะในกระบวนการตรงนั้นเนี่ย มันก็น่าจะมีประโยชน์แล้วว่าถ้าสมมติเขาอยู่ในเรือนจำ
นักโทษส่วนใหญ่ที่ศาลพิพากษาให้จำคุกจำนวนมากกว่าครึ่ง
แล้วราชทัณฑ์ก็เป็นคนคอยดูแล
เมื่อพ้นโทษจากเรือนจำแล้ว ไม่มีใครไปกำกับดูแลพฤติกรรม และนักโทษส่วนหนึ่งในคดีอุกฉกรรจ์ร้ายแรงจะกระทำผิดซ้ำภายในระยะเวลา สาม ปี ในลักษณะคดีที่คล้ายคลึงกัน เขายังมีความเสี่ยงสูงที่กระทำซ้ำอยู่
จากสถิติที่ เทียบเคียงของต่างประเทศแล้วกันเพราะว่าเรายังไม่เคยใช้นะครับอย่างเช่นในเกาหลีใต้เนี่ย เขาก็มีสถิติว่า เวลาคนที่ถูกมาตรการในการเฝ้าระวังพวกนี้อย่างเช่นใช้กำไล อี เอ็ม นะครับ ก็ในช่วงเวลาที่เขาติด อี เอ็ม อยู่เนี่ยอัตราส่วนที่กลับไปกระทำความผิดซ้ำเนี่ยค่อนข้างน้อย กว่าคนที่ไม่ได้ใส่ อี เอ็ม หรือว่าใช้มาตรการระวังพวกนี้มากนักนะครับ ซึ่งมันก็คงเป็นธรรมดาครับเพราะว่าเวลาที่ คนพวกนี้ติด อี เอ็ม อยู่ติดเครื่องมืออยู่มันก็รู้ว่าอยู่ที่ไหนถูกไหมฮะ พอรู้ว่าอยู่ที่ไหนแล้วแล้วรู้ว่าตัวเองไปทำอะไรบ้างอยู่ตรงไหนเนี่ย โดยสภาพมันก็ต้องระวังเป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นสาเหตุประการหนึ่งที่ว่าทำให้อัตราส่วนในการกระทำความผิดซ้ำของบุคคลกลุ่มนี้ค่อนข้างน้อยกว่าคนที่พ้นโทษไปตามปกติ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามันช่วยได้ไหมเนี่ย อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งไม่ใช่เฉพาะ อี เอ็ม แต่หมายถึงมาตรการอื่นด้วยเนี่ยซึ่งมีอยู่หลายอย่าง ก็น่าจะสามารถที่จะช่วย ลดอัตราส่วนในการกระทำความผิดซ้ำของคนกลุ่มนี้ได้มากพอสมควร
ข้อมูลจากกรมราชทัณฑ์เมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายนที่ผ่านมาระบุว่านักโทษเด็ดขาดคดีความผิดเกี่ยวกับเพศอยู่ในเรือนจำจำนวน ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ราย คิดเป็นร้อยละ สองจุดสี่ห้า สรุปได้ว่าก่อนที่ร่างกฎหมายนี้จะมีผลบังคับใช้ เป้าหมายสำคัญคือการจำแนกผู้ต้องขังในเรือนจำที่มีความเสี่ยงสูง เพื่อเป็นข้อมูลเชื่อมโยงวางแผนใช้กฎหมายเจซ็อกเป็นรายบุคคลหลังผู้ต้องขังพ้นโทษ
มาตรการนี้นะคะยังไม่ได้ถูกดำเนินการนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างของการศึกษาทั้งในแง่บวกและในแง่ลบค่ะ
ทั้งหมดนี้นะครับคือตัวจริงสนามข่าวครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook หรือว่า YouTube ชื่อเดียวกันเลยนะครับตัวจริงสนามข่าวแล้วกลับมาเจอกับตัวจริงสนามข่าวได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มตรงช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ